กรมทหารราบที่ สิบสาม และหน่วยรองกรมทหารราบที่ สิบสาม ตรวจสอบการแข่งขันทางทหารประกอบดนตรีนะครับ ราชวัลลภเริงระบำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับกองพลทหารราบ ทั้งนี้ก็เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนของกองพลทหารราบที่ สาม ไปแข่งขันในระดับกองทัพของภาคนะครับ กองทัพภาคต่อไป โดยมีพันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นผู้นำกำลังพลของหน่วยเข้ารับการตรวจสอบประเมินผลซึ่งการตรวจสอบแข่งขันในครั้งนี้มีพันเอกมงคลหอทอง รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สาม เป็นประธานกรรมการตรวจสอบประเมินผลณลานพื้นแข็งกองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี การฝึกทางทหารประกอบดนตรีหรือราชวัลลภเริงระบำนั้นมีลักษณะการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะของดนตรี ซึ่งจะทำให้ผู้รับการฝึกรู้สึกผ่อนคลายแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการผ่อนคลายที่อยู่ในกรอบในการในในกรอบในระเบียบนะครับ การฝึกจะเป็นการฝึกร่วมระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาความรักความสามัคคีในหมู่ทหาร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงได้พระราชทานคำสอนและแบบการฝึกโดยทรงพระราชทานวัตถุประสงค์ไว้สามประการ ได้แก่ประการที่หนึ่งนะครับเป็นการออกกำลังกายในลักษณะการออกกำลังอย่างต่อเนื่องประการที่สองเป็นการยืดหยุ่นร่างกาย และประการที่สามเป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเมื่อมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ กองทัพบกจึงได้กำหนดให้มีการแข่งขันเพื่อคัดเลือกหาตัวแทนของหน่วยระดับกองพลเป็นตัวแทนระดับกองทัพภาคเข้าแข่งขันและตรวจสอบระดับกองทัพบกต่อไป